แต่ถ้าเกิดคุณซื้อขายด้วยปัจจัยพื้นฐานเนี่ยคุณบริหารพอร์ตด้วยปัจจัยพื้นฐานเนี่ยผมหาเหตุให้คุณขายทองไม่ได้จริงๆ แต่ถามว่าถ้าคุณคนเข้าซื้อตอนนี้คุณคุณต้องรับตอนถ้ามันมันมันลงไป test สี่พัน ให้ได้ด้วยนะ
คือถ้าเราต้องระมัดระวังว่า จะมีเรื่องที่ทำให้ทองลงเนี่ยมันจะเป็นอะไร
เราอาจจะเห็นข่าวแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเพราะข่าวนี้แหละเมื่อคืนทองเลยลงที่อันนี้พูดถึงที่ผ่านๆมานะแต่ไปดูข่าวมันไม่ได้มีน้ำหนักขนาดนั้นเนี่ย มันก็แค่ไป test upside แล้วมันไม่ผ่าน เพียงแต่ว่าตอนนี้เรื่องของเรื่องคือมันไม่มี ปัจจัยให้คนขายทองหนักๆแล้วมันก็เลยไม่มีปัจจัยผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าส่วนตัวผมเลยนะเชื่อว่าไม่มีปัจจัยให้ทองมันลง
ค่ะ แล้วนอกจาก geopolitics นอกจาก de-dollarization central bank demand ที่จะเข้ามาซื้อแล้วนะคะ คุณเก่ง ก่อนหน้านั้น ในตลาดทองคำก็จะมองอยู่ หลักๆอยู่อีกสองประเด็นนะคะ ก็คือเรื่องของนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายเป็นตัวเอื้อทองคำเรื่องหนี้อเมริกาที่ทำให้ไม่ค่อยมั่นคงกับประเทศอเมริกากับดอลลาร์เนี่ยก็เป็นตัว
ครับ
support ทองคำนะคะ เรื่องของ ทิศทางดอกเบี้ยก่อนนะคะ ปีนี้ก็ถูกคาดหมายว่าจะเป็นปีที่เฟดจะลดดอกเบี้ยนะคะ เงินเฟ้อของเขาก็ดูจะค่อยๆชะลอลงมาเรื่อยๆ เดี๋ยวมีน้ำมันออกมาจากเวเนอาจจะทำให้แรงกดดันกับเงินเฟ้อมันลดลงไปอีกนะคะ คุณเก่งมองเรื่องมุมจากเฟดยังไงบ้าง โอกาสการลดดอกเบี้ย แล้วก็ผลกับราคาทองคำในปีนี้ค่ะ
ผมว่าเฟดเนี่ย คงจะลดดอกเบี้ยพอสมควรแน่ๆนะอาจจะ สองครั้งเป็นอย่างน้อยก็เดี๋ยวพฤษภาเราก็เปลี่ยนประธานแล้วเนอะ พอพฤษภาเราเปลี่ยนประธานปุ๊บประธานคนใหม่เนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่ายังไงเป็นคนที่แบบสั่งซ้ายหันขวาขวาหันได้แน่ๆ
ค่ะ
ยังไม่รู้ชื่ออะไรนะแต่ต้องเป็นคนผมว่าเป็นคนอย่างนี้แน่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย นโยบายตัวดอกเบี้ยเนี่ยคงลง ยังไม่นับว่า แต่แต่แต่อันนี้ยังไม่ชัวร์นะเขาลือกันว่าพรุ่งนี้อาจจะตัดสินเรื่องเรื่อง tariff ถูกไหมฮะแต่ผมผมผม
ค่ะ ใช่
ตามที่ผมเห็นเนี่ยเหมือนศาลสูงไม่ได้ประกาศนะว่าจะจะคุยเรื่องอะไรบ้าง แต่นี้เป็นการคาดการณ์ว่าเรื่อง
ค่ะ
tariff อาจจะอยู่ด้วย ทีนี้เกิดเรื่อง tariff หายไปเกิดอะไรขึ้นอันนี้นี่อเมริกาเพิ่มขึ้น เพราะว่าเพราะว่าเก็บมาแล้วต้องเอามาต้องมาจ่ายคืนเขาแต่ก็
ค่ะ
ไม่รู้จะผ่อนจ่ายยังไงนะแล้วก็ แรงกดดันเงินเฟ้อก็หายไปอีก ตัวนี้ เพราะฉะนั้นเทรนด์ดอกเบี้ยเนี่ย น่าจะต่ำแน่ นะครับและตัวนี้ก็น่าจะ support ทอง
ค่ะ ส่วนเรื่องของปัญหาหนี้ปัญหาการขาดดุลของสหรัฐนะคะที่ก็อาจจะสูงขึ้นนะคะนี่ยิ่งถ้าเรา มีประเด็นเรื่องของศาลสูงที่ตีตกตัวภาษีคุณทรัมป์นี่อีกนะคะมันก็อาจจะทำให้เขาต้องมีภาระมากขึ้นไม่รู้เขาต้องไปจ่ายคืนบรรดาผู้ค้าที่เขาเก็บเงินมาหรือเปล่านะคะเรื่อง
แต่ถ้าเทียบกับหนี้เก่าเขาก็ไม่ได้โหดร้ายเท่าไหร่นะไอ้ของที่เพิ่มมาเพราะหนี้เก่าเขายี่ยี่สิบกว่าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยยี่สิบกว่าล้านเนี่ยนี่ก็เพิ่มขึ้นหลักแสนเนี่ย ก็อีกนิดเดียว
ค่ะ ค่ะเรื่องการขาดดุลการคลัง
ครับ แต่ว่าว่ามันเป็นมันเป็น
มีผลกับทองมากไหมคะคุณคุณเก่ง
ผมว่ามันมีผลในแง่ของในแง่ของอัตราดอกเบี้ย เนี่ยตัวเนี้ยดอกเบี้ยมันจะกดสุดท้ายเนี่ยมันทำให้ ตัวดอกเบี้ยเนี่ยมัน ทำให้เงินเฟ้อมันไม่ไม่ไม่ปรับขึ้นแล้วมันทำให้ดอกเบี้ยมันลดได้
ค่ะ ทีนี้ทั้งหมดทุกประเด็นที่เราคุยกันมาเนี่ยนะคะก็ทำให้หลายสถาบันเขามองว่าปัจจัยส่งเสริมทองคำมีเยอะมากนะคะมองกันระดับหลัก สี่พันเก้าร้อย เหรียญ ห้าพัน เหรียญนะคะแล้วก็เป็นระดับที่สูงและจะมาถึงเร็วด้วยบางบางโบกบอกว่า quarter แรกเลยบางโบกบอกว่าครึ่งแรกของปีนะคะ คุณเก่งแล้วก็ทาง จี แคป วิเคราะห์ส่วนที่เป็นเป้าหมายของราคาทองคำยังไงหนึ่ง ห้าพัน เป็นไปได้ไหมเมื่อสักครู่บอกแล้วนะคะบอกว่าแค่ปากซอยและไทม์ไลน์ในการที่จะมาถึงของเป้าหมายระดับนี้เนี่ยมันช้าเร็วแค่ไหนคะ
ไทม์ไลน์นี้เป็นเรื่องพูดยากครับเพราะเราเราไม่รู้ว่าตัว ตัวประธานาธิบดีเนี่ยเขาจะทำอะไรอีกบ้างหรือเปล่าตัวตัวพรีทรัมป์เนี่ยนะ <laughs> ไม่รู้เขาจะทำอะไรอีกหรือเปล่าแต่ แต่ แต่ผมก็เชื่อว่าไม่ช้าคือถ้าเกิดตอนนี้มัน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  loop เดิมเลยที่คล้ายๆปีที่แล้วมันมี consolidate ระหว่าง สามพัน สามพันสามร้อย เนี่ยพอเบรกเนี่ยมันวิ่งเลย ตอนนี้มันก็ consolidate อยู่ระหว่าง สี่พัน สี่พันสี่ร้อย อ่ะตอนนี้ตอนนี้เหมือนจะเหมือนจะเบรกเบรกแต่ยังไม่ค่อยไปแต่ยังไม่ค่อยไปเท่าไหร่นะถ้า ถ้าก้าวตอนนี้ก้าวหนึ่งละก้าวละห้าร้อยเหรียญมันง่ายมากอ่ะ ผมรู้สึกว่าแบบครึ่งปีแรกก็เป็นไปได้นะมันไม่ได้ยากมาก
ค่ะ
แต่ถามว่าถ้าคุณคนเข้าซื้อตอนนี้คุณคุณต้องรับตอนถ้ามันมันมันลงไป test สี่พันให้ได้ด้วยนะ ถ้าเกิดแบบเออเฮ้ยเนี่ยมันยังอยู่ในวง consolidate ของมันอยู่มัน break
ค่ะ
break วงนี้ไม่ได้อย่างเงี้ยอ่ะมันกลับไป test สี่พันได้ไหมแต่ถามว่ามุมมองผมโอกาสกลับไปขาลงเยอะไหมผมมองมันมัน มันจำกัดมากอ่ะ มันจำกัดมากคือแบบตอนนี้ผมว่าคน อย่างที่ผมบอกผู้จัดการกองทุนไม่น่าเลือกขายทอง คือถ้าเกิดเป็นคนที่ซื้อขายตามเทคนิคอลโอเคคุณคุณอันนี้คุณตัดไปเลยนะเรื่องเทคนิคอล ผมว่าต้องเชิญอีกคนมาคุยด้วย <laughs> อ่ะเรื่องเทคนิคอลเนี่ยคุณ คุณซื้อขายตามเทคนิคอลเนี่ย มันจะมีรอบซื้อรอบขายของมัน อ่ะขึ้นปุ๊บลงขายแต่ถ้าเกิดคุณ ซื้อขายด้วยปัจจัยพื้นฐานเนี่ยคุณบริหารพอร์ตด้วยปัจจัยพื้นฐานเนี่ย ผมหาเหตุให้คุณขายทองไม่ได้จริงๆ จริงๆเลยอ่ะอืม
แต่ ค่ะ แล้วคือถ้ามองว่ามันจะมี consolidate ราคาที่คุณเก่งบอกว่ามันอาจจะถอยลงไปได้อีกนะระดับประมาณ สี่พัน ต้น มันน่าจะมาจากสาเหตุอะไรคะ คือถ้าเราต้องระมัดระวังว่าจะมีเรื่องที่ทำให้ทองลงเนี่ยมันจะเป็นอะไร
สี่พัน ต้น มันก็ มันไม่ได้เยอะนะครับมันเป็นมันมันเป็นมันเป็นยังไงดีอะ จากที่ผ่านมามันเป็นพฤติกรรมของมันอยู่แล้วที่มันจะ แกว่งอยู่ในเลนส์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันเป็นพฤติกรรมของมันอยู่แล้ว
ค่ะ
บางทีมันแค่แบบอ่า คือบางทีเราเห็นข่าวเข้ามาเนี่ยมัน โอเคคุณอาจจะอ้างอ้างข่าวหมายความว่าแบบเออ เราอาจจะเห็นข่าวแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเพราะข่าวนี้แหละเมื่อคืนทองเลยลงที่อันนี้พูดถึงที่ผ่านๆมาเนี่ยแต่ไปดูข่าวมันไม่ได้มีน้ำหนักขนาดนั้นเนี่ย มันก็แค่ไปเทสอัพไซด์แล้วมันไม่ผ่าน ก็กลับไปมันก็กลับมารวมกำลังข้างล่างใหม่อันนี้ เจอบ่อยๆมากคือว่าข่าวมันไม่ได้อธิบาย ความรุนแรงหรือยังไงน้ำหนักของการลงหรือการขึ้นได้ขนาดนั้นหรอกแต่แบบ ยังเอาจริงๆตอนเบรก สามพันสามร้อย สามพันสี่ร้อย เนี่ยแล้วเบรกมาถึงใกล้ๆ สี่พัน เนี่ยข่าวหลักๆก็ไม่มีนะ เกือบจะเหมือนเดิมนะเอาจริงๆอ่ะคือตอนนี้ถ้าย้อนกลับไปอ่ะมันมีข่าวที่แบบเหมือนจะใหญ่ในตอนนั้นเนี่ยถามว่าย้อนกลับไปจำได้จริงไหมไม่ได้นะ คือแบบอ้าวก็เบรกก็ไปต่อ เพียงแต่ว่าตอนนี้เรื่องของเรื่องคือมันไม่มี ปัจจัยให้คนขายทองหนักๆแล้วมันก็เลยไม่มีปัจจัยผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าส่วนตัวผมเลยนะเชื่อว่าไม่มีปัจจัยให้ทองมันลง
ค่ะ อืม
ครับ
คือถ้ามันจะลงมันก็จะเป็นการปรับฐาน
ลงหมายความว่าถ้าเกิดลงลงลงแบบหลุดเลนส์นะฮะโทษที
ค่ะ ค่ะ อืมก็เป็นรอบของการเคลื่อนไหวทางเทคนิคนะคะสำหรับทองคำทีนี้นั่นคือทองคำโลกนะคะแต่ว่าทองคำในบ้านเราเนี่ยอาจจะมีประเด็นเพราะว่าไปโยงกับเรื่องของค่าเงินบาทด้วยนะคะแล้วก็อาจจะต้องไปคำนึงถึงสิ่งที่จะเป็นมาตรการของธนาคารแห่งประเทศไทยที่กำลังติดตามสถานการณ์ของการเทรดทองในประเทศอยู่ด้วยนะคะคุณเก่ง
ครับ
ประเมินฝั่งเรื่องของทองในประเทศยังไงบ้างทั้งสิ่งที่โยงกับบาทด้วยแล้วก็มาตรการที่อาจจะออกมาเนี่ยมันจะมีผลกระทบกับคนซื้อขายทองคำในประเทศไหมคะ
เอามาตรการก่อนเพราะผมเชื่อว่าคนอยากฟังเรื่องมาตรการก่อนนะฮะ
ค่ะ
มาตรการแบงก์ชาติคือตอนนี้ผมก็ได้สื่อสารกับแบงก์ชาติค่อนข้างใกล้ชิด ล่าสุดเท่าที่ผมเท่าที่ได้ยินเท่าเท่าที่เราคุยกันในโต๊ะเลยนะครับ เออ เขาจะพยายามไม่ให้กระทบ ผู้ออมทั่วๆไป หรือและก็อาจจะและน่าจะพยายามและก็พยายามไม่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 โฟกัสที่ ผู้ซื้อขายธรรมดาอย่างเงี้ยผู้ซื้อขายธรรมดาแบบไม่ใช่ไม่ใช่บิ๊กล็อตเนี่ยอันอันนี้คือ ความเข้าใจที่เราสื่อสารกันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นใครออมทองใครซื้อทองเก็บรายวัน ไม่ใช่รายวันเนี่ยแบบอ่ะซื้อทองเก็บตามรอบคุณ แล้วก็ กลุ่มนี้ คุณวางใจเลยเขาไม่ยุ่งเขาไม่ได้อยากยุ่งกับคุณ ผมขอ quote ไปนิดนึงคือว่า อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผมเห็นด้วยแต่เขาเชื่อว่าการซื้อขายทองเนี่ยใน volume เยอะๆ <coughs> มันทำให้ค่าเงินบาทแข็ง อันนี้คือสิ่งที่เขาเชื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไปโฟกัสที่มัน volume ที่มันเป็น big lot ใหญ่ๆในการ trading อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตไม่เห็นด้วยไว้หน่อยนึงนะฮะ <laughs> ครับ
ดังนั้นคือคนที่ออมคนที่ซื้อเก็บในก้อนเงินที่ไม่ได้ใหญ่มากอันนั้นคุณไม่ต้องกังวลนะคะแต่คือที่คุณเอกพูดถึงระดับที่เป็น trading volume ใหญ่เป็น big lot เนี่ยก็จะมีการ น่าจะต้องมีการกำหนดถูกไหมคะว่ามันไซส์ใหญ่ขนาดไหนมันถึงจะถูก regulate
ใช่ใช่ใช่อันนี้ยังคุยกันอยู่ว่าไซส์ที่ไหนเรียกว่าใหญ่ ซื้อซื้อเก็บเนี่ยต่อให้เป็นล็อตใหญ่เนี่ยแต่บางคนเขาซื้อเก็บแบบไม่รู้นี่รายได้เยอะเงี้ยอ่ะซื้อแบบ
ค่ะ
เดือนละกิโลอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ยุ่งนะ
อ่า
เออก็คุณซื้อเก็บก็แล้วไปก็ ไม่ยุ่ง อันนี้เท่าที่คุยกันนะครับเพราะว่าแต่จริงๆเนี่ยโดยโดยโดย strategy โดย strategy ที่เขาสนใจเรื่องบาทแข็งอ่ะคนที่ซื้อเก็บอย่างเดียวเขาจะไปยุ่งทำไมเขายิ่งไม่ต้องยุ่งใหญ่การซื้อทองเนี่ย
ค่ะ
มันคือการซื้อดอลลาร์ขายบาทมันคือทำให้ บาทอ่อนโดยตัวของมันเองอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
อืมแต่นั้นคือถ้าเราจะต้องเอ่อติดตามเนี่ยก็เป็นส่วนที่เทรดถูกไหมคะมีการซื้อขายซื้อขายแล้วก็ก้อนเงินใหญ่
ใช่ใช่ก็ใช่ฮะถ้าเกิดเป็นแบบเป็นล็อตใหญ่ๆซื้อขายเยอะๆเนี่ยผมว่าเออก็ ก็ยังไม่แน่ใจว่ามาตรการมาตรการจะเป็นยังไงแล้วก็อันเนี้ยน่า อาจจะอาจจะอยู่ก็คืออยู่ในวงของวงของ ที่ซื้อขายในนามของบุคคลธรรมดาเนี่ยเพราะนิติบุคคลเขาต้อง report
ค่ะ
report ธุรกรรมซื้อขายเสียภาษีอะไรเขาปกติอยู่แล้วพวกนั้นเขาก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไร